สิบหกมกราคมเฮ้ยสองห้าหกศูนย์นะครับตอนนี้ สิบเอ็ดโมง จากผาชูแวะมาถ่ายรูปที่ดอยเสมอดาวนะครับ จุดจอดรถกับจุดกางเต็นท์คนละที่นะครับ ก็เลยไม่นอนนะครับ ว่าจะนอนสักคืนหนึ่ง พอดีเอาเรือมาด้วยครับ ไปจอดไกล เรือคายัก